ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ คลิปนี้ครับ ผมจะมาสอนเทคนิคดีๆ ครับ สำหรับการเก็บมุมเนาะ เก็บมุมคันไถนา สำหรับบางคนที่เพิ่นเป็นมือใหม่ เพิ่นอาจจะยังบ่รู้ครับ หรือว่าท่านใดที่เป็นมือฉมังแล้ว หรือว่ารู้แล้วก็เลื่อนผ่านเลยก็ได้ครับ สำหรับการเก็บมุมคันนาครับ ผมจะเป็นไว้ในระยะสามช่วงรถนะครับ เวลาเฮาไถมาจั่งซี้ มันสิมาชนกับคันไถนาพอดี มันจะเหลืออยู่ประมาณสามช่วงรถพอดี เฮาก็สิถอยเก็บออกไปจั่งซี้นะครับ แล้วจะสอนการที่บ่เฮ็ดให้มุมมันเลิกนำนะครับ นี่คือระยะแรกครับ ผมจะถอยมาเห็นบ่ สังเกตเบิ่งคันไถนาครับ เห็นบ่ มันสิเก็บได้เกือบเบิดเลย แต่ว่ากระท้ายขึ้นคันไถนาก็บ่เป็นหยังครับ อันนี้มันบ่เป็นหยังย้อนดอกนะครับ เฮาสิดึงไป ดึงไปจนฮอดอยู่ประมาณล้อหลังอะครับ บ่ต้องดึงออกไปไกล ดึงไปไกลแฮง ดินมันไปกองอยู่พุ้นครับ เพราะว่าจั่งใดเฮาก็ต้องลูบกลับอยู่แล้วแม่นบ่ กะรอบดึงไปนะครับ รอบที่สองมาปุ๊บ ก็ให้ผานเฮานี่ระนาบกับคันไถนาเลยนะครับ รอบสองก็ได้ ถอยมาปุ๊บ ให้มันระนาบแบบนี้นะครับ เห็นบ่ คันไถนาแบบซี้ เฮาก็ให้มันระนาบแบบนี้นะครับ มันจั่งสิเก็บเบิดนะครับ รอบสองก็จะอยู่ประมาณนี้ รอบสามมันจะแทงเข้ามุมพอดี เดี๋ยวผมจะไถให้เบิ่ง แต่ว่าผมขับมือหนึ่ง มือหนึ่งถือกล้องอาจจะบ่เห็นแบบอันนี้ปานใดนะครับผม อันนี้จะเป็นนาน้ำครับ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งตั้งหางแนวใดนำว่า เดี๋ยวตั้งหางเอาไว้คลิปรุ่นก็ได้อะ สังเกตว่านาไฮ่นี่นะครับ มันเป็นสูงกลางนะครับ สูงกลาง เห็นบ่ มันจะเป็นโนนๆ สูงกลาง ก็สิไถกินขอบซะก่อน พอจะไถซิดออกด้านนอกนะครับ นี่ขอบคือกัน ขอบก็สิดึงซิดมาทางพี้ เป็นหยังผมคือว่าบ่อยากให้ดึงมาไกล เห็นบ่ ฮอยเก่าที่เขาเจ้าไถนี่ มันสิดึงออกมาไกลจักหน่อย นี่ ดึงมาฮอดพี้ ก็ถือว่าสังเกตเบิ่งว่ามัน เห็นบ่ครับ ผมบ่รู้ว่าในกล้องจั่งใด แต่ว่ามันก็สูง เห็นบ่ อันนี้เฮาก็วิธีแก้คือเข้าไปไถเก็บมุมคือเก่าหั่นล่ะ แล้วก็ค่อยดุดดินไปถม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งที่ดุดแล้วนะครับ อันนี้เป็นนามีน้ำจักหน่อย เพราะว่านาก็เริ่มอิ่มน้ำแล้วล่ะ ฝนตก เมื่อคืนตกเบิดคืนเลย อันนี้นาเพิ่นบ่ได้เฮ็ดปีหนึ่งแล้วครับ มันก็หญ้าหลายจักหน่อย นี่ม้วนที่ผมไถไปแล้วนี่ ผมบ่ทันได้ลูบกลับ เพราะว่าจะให้เบิ่งครับ สำหรับคนที่เพิ่นยังบ่รู้เนาะ นี่ เห็นบ่ สังเกตว่ามันจะสูง เห็นบ่ครับ นี่ มันจะสูง นี่ ตั้งแต่ระยะเฮาแนมโดยสายตาก็คือเฮาฮู้อยู่ว่ามันสูงนะครับ มันก็สิไปเลิกขอบ เพราะว่าเฮาซ้อนคัน เฮาดึงซุปีซุปี มันก็สูงออกมาเรื่อยนะครับ สูงจากหม่องใดก็คือเอาหม่องนั้นแหละครับไปถม นี่มันสูงจั่งซี้ เฮาไถนี่ อันนี้คือไถสามช่วงผานที่ผมว่า นี่ ผานหนึ่งก็อยู่ประมาณนี้ ผานสอง นี่ผานที่สามนะครับ มันสิเบิด มันเฮาไถกลับมามันแทบสิบ่เหลือเลย นี่ผมจะไถชิดออกด้านนอก นี่คือเก็บขอบเข้าไปก่อน อันนี้เอาไว้ไถทีหลัง เฮาไถแถวนี้เบิด เฮาจั่งมาไถเก็บหัวงานเอา บ่ยากครับ เพราะว่านามันเคยไถชิดเข้าตะกลางแล้วมันเป็นสูง นี่นะครับ อันนี้คือไถแล้วก็เก็บลูบเรียบร้อย ลูบ มันสูงแถวนี้ครับ เฮาก็เอาเบิ่งจากสายตาเอาล่ะครับ นี่ ลูบมาใส่ส่ำหนึ่ง นี่นะครับ บัดยามมาไถเดี๋ยวมันสิเนียนเป็นอันเดียวกันเลย อ่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับวิธีไถ ครับ สำหรับมือใหม่ที่ออกรถมาใหม่เนาะ ยังบ่รู้เนาะ บางคนเพิ่นก็บ่รู้อีหลีเด้ ก็บ่ว่ากันครับ ผู้รู้แล้วก็บ่เป็นหยังครับ ผู้บ่รู้ก็บ่รู้อีหลี พวกลางคนเพิ่นเพิ่งสิมีรถไถคันแรกจั่งซี้เนาะ มันบ่คืออีแต๊กไถเด้ <laughs> นะครับ อันนี้เป็นน้ำ เป็นน้ำ ยางผมก็บ่ค่อยดีปานใด ยางหน้ามันอยากเบิดแน่ล่ะ มันเปลี่ยน อ่ะ เดี๋ยวสิไถให้เบิ่ง บรรยากาศ เอาเบิ่งครับ บ่ต้องดึงออกมาไกลครับ เอาประมาณนี้พอ อาจสิบ่คล่องปานใด เพราะว่ามันขับมือเดียวครับ นี่ ให้มันระนาบแบบไปเลยนะครับ ไอ้ขี้เมาอะมันจะขึ้นไปค้างในนาก็ซ่างมันครับ มันบ่พอขาดย้อนดอก บ่ต้องดึงออกมาไกลแฮง เอาประมาณกะว่าเวลารถเฮามาชน มันจะเก็บ เฮ็ดให้มันเก็บเบิดนะครับ ผมจะเก็บอยู่สามเทื่อ คือการดึงขอบครับ ถ้าไถกบกลางก็จะซ้อนคันแบบนี้คือกันนะครับ คล้ายๆ กันนั่นล่ะ แต่ว่าไถกบกลางคือเขาเอิ้นไถฮุดเนาะ ไถกบเข้ากลาง เห็นบ่ มันสิเบิด มันสิเบิดพอดีครับ เวลาเฮาซ้อนสามเทื่อนี่ เฮามาดึงเนี่ย มันสิเบิดพอดี เอาเด้อ โอ้ <laughs> จับมือเดียวครับ บ่คล่องปานใด มัน มันเข้ายากครับ เดี๋ยวแจมัน เดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งเทื่อนึง นี่ครับ แต่ว่าถ้านามีน้ำแบบนี้ หรือว่านาใดที่มันอิ่มน้ำแล้ว ก็พยายามอย่าไปเบียดแจมันแฮงครับ ย้านมันหล่ม นี่ สังเกตเบิ่งบ่ครับว่ามันจะสูงแม่นบ่ เห็นบ่ มันสิไปเลิกขอบบัดนี้ เฮาต้องทำการดุดครับ ดัน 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 เพื่อว่าบ่ให้มันสูง ดันสะไปเรื่อยๆครับ อย่าไปดันเป็นกองเด้ <laughs> ครับ เฮาก็สังเกตว่ามันสูงหม่องใด เฮาก็ดันหม่องนั้นล่ะครับไปใส่ เนี่ย เพราะว่านาแบบว่าลางเทื่อไถเฮาบ่เคยได้ดุดกลับจักเทื่อนะครับ มันก็สิสูงกลาง มันก็สิสูงแนวนี้นะครับ มือเดียวบ่คล่องปานใดครับ มีผู้ถ่ายให้ ครับ นี่ก็ลูบส่ำหนึ่งแหละครับ ยามมันไถมันก็หาบอยู่ดอก เพราะว่าเฮาดึงออกซุปีซุปีนี่คือมันสูงอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้คือได้แล้ว เพราะว่าเฮาก็ไถตามหน้างานนะครับ ถ้ามันสูงกลางก็ไถปีนออกคือผมไถ ถ้านาใดมันเลิกกลางอะ แต่ว่าปีหน้ามาเฮาต้องไถกลบกลางเนี่ย มันเพราะว่าเฮาไถปีนออกแล้ว นามันจั่งสิหาบนะครับ เวลาไถต่อไป คือว่าปีนี้เคยไถแบบนี้นะครับ ปีหน้ามาเฮาก็ไถอีกแบบหนึ่งนะครับ ปีนี้สมมุติว่า เอา เดี๋ยวขออนุญาตดับรถ ส่ำนี้ก็น่าจะเข้าใจเนาะครับเนาะ ก็นี่ครับ เฮาจะลูบเก็บประมาณเนี่ย เห็นบ่ นี่ คันเฮาบ่ดึงปุ๊บนี่ เวลาเฮาปั่นเฮาหยังแล้วนี่ เวลาเฮาเฮ็ดนาจั่งซี้ มันสิเลิก เห็นบ่ มันสิเลิกนำขอบนำหยังซี้นะครับ เฮาต้องถม ถมซุปีนะครับ นี่คือการเก็บมุม เก็บขอบนะครับ เพราะว่ามันก็ <laughs> บางคนมันก็เอาใบมีดฮุกเอาเลยก็มี ที่แบบว่าบ่ซ้อนคันนะครับ บ้านผมเอิ้นซ้อนคันเนาะ มันก็แล้วแต่ความถนัดครับ แล้วก็เพราะว่าบางพื้นที่ก็เข้าใจเพิ่นเด้ เห็นบางคนเพิ่นไถแค่ไร่ละ 200 จั่งซี้ก็น่าเห็นใจเขาเจ้า เขาเจ้าก็อยากได้แพงอยู่ดอกครับ เว้านำว่ารถไถเนาะ แต่ว่าคือในพื้นที่นั้นเขาเจ้าเคยจ้างส่ำนั้นก็ได้ส่ำนั้นนะครับ บ่ว่ากันนะครับ เฮาสิลูบ ผมสิลูบเบิดทุกแจเลย ตอนนั้นผมบ่ได้ลูบ เพราะว่าผมถือกล้อง ผมก็เลยลูบบ่ได้ มันเป็นขี้ตมนะครับ ก็บ่ยากครับ บ่ยาก นี่ ถ้าสมมุติว่านามันสูงกลาง เฮาก็ไถปีนออกนะครับ ถ้านาสมมุติว่านามันเลิกขอบ เลิกนำขอบจั่งซี้ เพราะว่าปีนี้เฮาสิไถปีนออกทั้งสองฝั่งบ่ครับ มันสิเป็นเลิกกลางบัดนี้ ปีหน้ามาเฮาก็ไถทางกลางกบเข้านะครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเวลานั้นนามันจะฮาบนะครับ นามันสิฮาบ เกี่ยวข้าวก็เกี่ยวง่าย เวลาไถเวลาปั่นก็งานออกมางาม มาเรียบครับ ประมาณนี้แหละครับผม ฝั่งทางพุ้น จอห์นเดียร์เพิ่นกำลังลงไถกันนะครับ ส่วนการไถเดี๋ยวผมจะรีวิวเป็นคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้มันสิยาวโพดนะครับ สำหรับการตั้งหาง นาแห้ง นาน้ำนี่มันจะตั้งหางคนละแบบนะครับ เอาประมาณนี้ครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ